สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่จะมาพูดถึงฤกษ์งามยามมงคล ช่วงวันเวลาที่ดีที่เหมาะแก่การทำการมงคล ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2569 การให้ฤกษ์ยามนี้ก็ไม่ถือว่าถูกต้องหรือแม่นยำกว่าตำราอื่นๆ แต่เป็นการให้ฤกษ์ยามแบบกว้างๆ ดูเป็นกลางๆ เพื่อให้ใช้ได้กับทุกคน และสะดวกกับท่านที่ต้องการดูฤกษ์ยามประกอบพิธี ไม่ถือเคร่งครัดมากนัก ควรถือเอาความสะดวกความพร้อมของผู้ทำการมงคลเป็นหลักสำคัญ ถ้ากิจที่ทำนั้นชอบด้วยธรรม จะลงมือทำวันไหน เวลาใดก็ล้วนแล้วแต่เป็นมงคลทั้งนั้น ซึ่งปีนี้วันศุกร์ถือว่าเป็นวันธงชัย เป็นวันอธิบดี วันพฤหัสเป็นวันอุบาท วันอาทิตย์เป็นวันโลกาวินาศ วันอาทิตย์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 ขึ้น 14 ค่ำ เดือน 3 กาลโยค โลกาวินาศ จม วันนี้เหมาะแก่การทำกิจการซึ่งเกี่ยวข้องกับผู้นำ ตำรวจ ทหาร จะเหมาะสม กิจการอย่างอื่นไม่ควร ช่วงเวลาที่เป็นมงคลก็คือตั้งแต่เวลา 6:01 น.ถึง 7:30 น.อีกหนึ่งช่วงเวลาก็คือ 12:01 น.ถึง 13:30 น.วันจันทร์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2569 ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 3 กาลโยค ว่าง วันนี้เหมาะแก่การทำกิจ เกี่ยวข้องกับสตรี สถานเสริมความงาม สถานสงเคราะห์ ช่วงเวลาที่เป็นมงคล ตั้งแต่เวลา 7:31 น.ถึง 9 น.อีกหนึ่งช่วงเวลาก็คือ 12:01 น.ถึง 13:30 น.วันอังคารที่ 3 กุมภาพันธ์ 2569 แรม 1 ค่ำ เดือน 3 กาลโยค ว่าง นี้เหมาะแก่การทำกิจการเกี่ยวข้องกับราชการดี ช่วงเวลาที่เป็นมงคลก็คือตั้งแต่เวลา 7:31 น.ถึง 9 น.อีกหนึ่งช่วงเวลา 13:31 น.ถึง 15 น.วันพุธที่ 4 กุมภาพันธ์ 2569 แรม 2 ค่ำ เดือน 3 กาลโยค ลอย วันนี้ทำการมงคลทุกอย่างล้วนดีเลิศ ช่วงเวลาที่เป็นมงคลก็คือตั้งแต่เวลา 9:01 น.ถึง 10:30 น.อีกหนึ่งช่วงเวลาตั้งแต่เวลา 13:31 น.ถึง 15 น.
วันพฤหัสที่ 5 กุมภาพันธ์ 2569 แรม 3 ค่ำ เดือน 3 กาลโยค อุบาท วันนี้เหมาะแก่การปลุกเสก สักยันต์ ลงอาคม ทำพิธีกรรมเกี่ยวข้องกับความเชื่อดี ส่วนกิจการอย่างอื่นมิควรทำในวันนี้ ช่วงเวลาที่เป็นมงคลก็คือตั้งแต่เวลา 9:01 น.ถึง 10:30 น.อีกหนึ่งช่วงเวลาก็คือ 15:01 น.ถึง 16:30 น.วันศุกร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ 2569 แรม 4 ค่ำ เดือน 3 กาลโยค ธงชัย อธิบดี วันฟู วันนี้เหมาะแก่การเปิดสถานบันเทิง สถานเริงรมย์ เปิดธุรกิจบ่อน การพนัน เปิดร้านอาบอบนวด กิจการเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว ช่วงเวลาที่เป็นมงคลก็คือตั้งแต่เวลา 10:31 น.ถึง 12 น.อีกหนึ่งช่วงเวลาก็คือ 15:01 น.ถึง 16:30 น.วันเสาร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2569 แรม 5 ค่ำ เดือน 3 กาลโยค ว่าง วันนี้เหมาะแก่การทำการมงคลทุกชนิด ช่วงเวลาที่เป็นมงคลก็คือตั้งแต่เวลา 6:01 น.ถึง 7:30 น.อีกหนึ่งช่วงเวลาก็คือ 10:31 น.ถึง 12 น.วันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 แรม 6 ค่ำ เดือน 3 กาลโยค โลกาวินาศ จม วันนี้ไม่เหมาะแก่การทำการมงคลทุกชนิด วันจันทร์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2569 แรม 7 ค่ำ เดือน 3 กาลโยค ว่าง วันนี้เหมาะแก่การทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับสตรี เด็ก สถานเสริมความงาม เปิดสถานสงเคราะห์ ช่วงเวลาที่เป็นมงคลก็คือตั้งแต่เวลา 7:31 น.ถึง 9 น.อีกหนึ่งช่วงเวลาก็คือ 12:01 น.ถึง 13:30 น.วันอังคารที่ 10 กุมภาพันธ์ 2569 แรม 8 ค่ำ เดือน 3 กาลโยค ว่าง วันนี้เหมาะแก่การจู่โจม ปราบปราม ติดตามทวงถามหนี้ ออกรบ ช่วงเวลาที่เป็นมงคลก็คือตั้งแต่เวลา 7:31 น.ถึง 9 น.อีกหนึ่งช่วงเวลาก็คือ 13:31 น.ถึง 15 น.วันพุธที่ 11 กุมภาพันธ์ 2569 แรม 9 ค่ำเดือน 3 กาลโยคลอย วันนี้ไม่เหมาะแก่การทำการมงคลทุกชนิด วันพฤหัสบดีที่ 12 กุมภาพันธ์ 2569 กาลโยคอุบาท วันนี้ไม่เหมาะแก่การทำการมงคลทุกชนิด วันศุกร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 แรม 11 ค่ำเดือน 3 กาลโยคธงชัยอธิบดี ฟู วันนี้เหมาะแก่การทำการมงคลทุกชนิด ช่วงเวลาที่เป็นมงคลก็คือตั้งแต่เวลา 10:31 น.ถึง 12 นาฬิกา อีกหนึ่งช่วงเวลาก็คือ 15:01 น.ถึง 16:30 น.วันเสาร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 2569 แรม 12 ค่ำเดือน 3 กาลโยคว่าง วันนี้ไม่เหมาะแก่การทำการมงคลทุกชนิด วันอาทิตย์ที่ 15 กุมภาพันธ์ 2569 แรม 13 ค่ำเดือน 3 กาลโยคโลกาวินาศจม วันนี้ไม่เหมาะแก่การทำการมงคลทุกชนิด วันจันทร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 แรม 14 ค่ำเดือน 3 กาลโยคว่าง วันนี้เหมาะแก่การทำกิจการเกี่ยวข้องกับเด็กสตรีคนชรา เปิดสถานเสริมความงาม เปิดสถานสงเคราะห์ ช่วงเวลาที่เป็นมงคลก็คือตั้งแต่เวลา 7:31 น.ถึง 9 นาฬิกา อีกหนึ่งช่วงเวลาก็คือ 12:01 น.ถึง 13:30 น.วันอังคารที่ 17 กุมภาพันธ์ 2569 ขึ้น 1 ค่ำเดือน 4 กาลโยคว่าง วันนี้ไม่เหมาะแก่การทำการมงคลทุกชนิด วันพุธที่ 18 กุมภาพันธ์ 2569 ขึ้น 2 ค่ำเดือน 4 กาลโยคว่าง วันนี้เหมาะแก่การทำการมงคลทุกชนิด ช่วงเวลาที่เป็นมงคลก็คือตั้งแต่เวลา 9:01 น.ถึง 10:30 น.อีกหนึ่งช่วงเวลาก็คือ 13:31 น.ถึง 15 นาฬิกา วันพฤหัสบดีที่ 19 กุมภาพันธ์ 2569 ขึ้น 3 ค่ำ เดือน 4 กาลโยค อุบาท ลอย วันนี้ไม่เหมาะแก่การทำการมงคลทุกชนิด วันศุกร์ที่ 20 กุมภาพันธ์ 2569 ขึ้น 4 ค่ำ เดือน 4 กาลโยค วันธงชัย อธิบดี วันนี้เหมาะแก่การปลูกบ้าน สร้างเรือน ลงเสาเอก ตั้งศาล ปลุกเสก ช่วงเวลาที่เป็นมงคลก็คือ ตั้งแต่เวลา 10:31 น.ถึง 12 นาฬิกา อีกหนึ่งช่วงเวลาก็คือ 15:01 น.ถึง 16:30 น.วันเสาร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2569 ขึ้น 5 ค่ำ เดือน 4 กาลโยค ฟู วันนี้เหมาะแก่การทำการมงคลทุกชนิด ช่วงเวลาที่เป็นมงคลก็คือตั้งแต่เวลา 6:01 น.ถึง 7:30 น.อีกหนึ่งช่วงเวลาก็คือ 10:31 น.ถึง 12 นาฬิกา วันอาทิตย์ที่ 22 กุมภาพันธ์ 2569 ขึ้น 6 ค่ำ เดือน 4 กาลโยค โลกาวินาศ วันนี้เหมาะแก่การทำบุญเกี่ยวข้องกับงานราชการ กิจการอย่างอื่นมิควรทำในวันนี้ ช่วงเวลาที่เป็นมงคลก็คือ ตั้งแต่เวลา 6:01 น.ถึง 7:30 น.อีกหนึ่งช่วงเวลาก็คือ 12:01 น.ถึง 13:30 น.วันจันทร์ที่ 23 กุมภาพันธ์ 2569 ขึ้น 7 ค่ำ เดือน 4 กาลโยค จม วันนี้ไม่เหมาะแก่การทำการมงคลทุกชนิด วันอังคารที่ 24 กุมภาพันธ์ 2569 ขึ้น 8 ค่ำ เดือน 4 กาลโยค ว่าง วันนี้เหมาะแก่การจู่โจม ปราบปราม ออกรบ ติดตามทวงถามหนี้ ช่วงเวลาที่เป็นมงคลก็คือตั้งแต่เวลา 7:31 น.ถึง 9 นาฬิกา อีกหนึ่งช่วงเวลาก็คือ 13:31 น.ถึง 15 นาฬิกา วันพุธที่ 25 กุมภาพันธ์ 2569 ขึ้น 9 ค่ำ เดือน 4 กาลโยค ว่าง วันนี้ไม่เหมาะแก่การทำการมงคลทุกชนิด วันพฤหัสบดีที่ 26 กุมภาพันธ์ 2569 ขึ้น 10 ค่ำเดือน 4 กาลโยคอุบาท วันนี้ไม่เหมาะแก่การทำการมงคลทุกชนิด วันศุกร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ 2569 ขึ้น 11 ค่ำเดือน 4 กาลโยคธงชัยอธิบดี วันนี้เหมาะแก่การทำการมงคลทุกชนิด ช่วงเวลาที่เป็นมงคลก็คือตั้งแต่เวลา 10:31 น.ถึง 12 นาฬิกา อีกหนึ่งช่วงเวลาก็คือ 15:01 น.ถึง 16:30 น.วันเสาร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ 2569 ขึ้น 12 ค่ำเดือน 4 กาลโยคฟู วันนี้ไม่เหมาะแก่การทำการมงคลทุกชนิด